นิทานเรื่อง จอมโจรคุณธรรม นานมาแล้ว ยังมีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง ที่มีหัวหน้าโจรชื่อว่าเสือชุม เสือชุมเป็นหัวหน้ากองโจรที่เก่งและมีวิชาอาคมมากที่สุดในละแวกนั้น ไม่ว่ากลุ่มโจรมาจากทิศทางไหน ก็เอาชนะเสือชุมไม่ได้ โจรกลุ่มนี้เป็นโจรที่มีคุณธรรม มักจะออกปล้นคนรวยเพื่อมาช่วยเหลือคนจน พวกเศรษฐีหลายบ้านต่างก็พากันหวาดกลัวไปตามๆกัน และชื่อของจอมโจรก็ดังเลื่องลือไปทั่วหมู่คนรวย นอกจากกองโจรของเสือชุมแล้ว ก็ยังมีโจรอีกหลายกลุ่มที่ออกปล้นชาวบ้าน ลักวัวลักควายของชาวบ้าน ทุกคนก็มาขอความช่วยเหลือจากเสือชุม ให้ไปช่วยตามวัวควายกลับคืนมาให้ เสือชุมก็ได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านทุกคนอยู่เสมอ ส่วนพวกเศรษฐีหลายบ้านต่างก็พากันแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้มาจับเขา วันหนึ่ง ตำรวจเข้ามาจับเสือชุม กลุ่มโจรรู้ข่าวจากชาวบ้านที่หวังดีรีบมาบอก เมื่อเสือชุมรู้ตัวก่อน จึงใช้วิชากำบังกายไม่ให้ตำรวจเห็น ทุกคนเลยปลอดภัยไม่มีใครโดนตำรวจจับ แต่ตำรวจก็ยังออกตามล่าเพื่อจะจับเสือชุมให้ได้ กองโจรทุกคนออกปล้นจึงต้องระวังตัวให้มากขึ้น วันหนึ่ง เสือชุมก็ได้ออกปล้นในต่างถิ่น เขาเดินกันเป็นเดือนกว่าจะได้กลับบ้าน ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียให้อยู่กันตามลำพัง ดวงใจซึ่งเป็นเมียของเสือชุม เธอมีลูกชายและลูกสาวสองคน ชิดเป็นลูกชายคนโต ส่วนชมเป็นลูกสาวคนสุดท้อง ทั้งสองก็เติบโตเป็นหนุ่มสาวกันหมดแล้ว ทุกครั้งที่ออกปล้น เสือชุมก็มักจะพาลูกชายออกไปด้วยเสมอ เพราะตนเองอยากจะฝึกให้ลูกเก่งและปกป้องทุกคนได้อย่างกับตน เขาจึงฝึกวิชาอาคมให้กับลูกชาย ชิดจึงทำหน้าที่แทนพ่อได้ทุกอย่าง ส่วนชมนั้นก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน คอยดูแลแม่และลูกสมุนของพ่อ ระหว่างที่เสือชุมและลูกสมุนเดินกันอยู่นั้น พวกตำรวจก็ตามมาพบเข้าพอดี กลุ่มโจรเลยปะทะกับตำรวจต่อสู้กัน แล้วเสือชุมก็ถูกยิง แต่กระสุนนั้นยิงไม่เข้า เสือชุมก็ได้ใช้วิชาป้องกันตัว เขามีวิชาอาคมฟันแทงไม่เข้า และในขณะนั้น ชิดผู้เป็นลูกชายก็ได้พาพ่อหลบหนีตำรวจไปได้ โดยที่พ่อไม่ได้เป็นอะไรมาก ส่วนลูกน้องก็ได้รับบาดเจ็บ ทุกคนหลบหนีไปรักษาตัวอยู่ในป่าก่อน เมื่อทุกคนออกจากป่ามาได้ จึงมาพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่า เพิ่งจะมีโจรกลุ่มหนึ่งมาปล้นเอาข้าวของ และวัวควายของชาวบ้านไป เมื่อรู้เช่นนั้น เสือชุม ซึ่งยังไม่ได้บอกชาวบ้านว่าตนเป็นใครมาจากไหน เขาก็อาสาจะไปตามวัวควายให้กับชาวบ้าน และในที่สุด เขาก็ตามวัวควายกลับมาให้ชาวบ้านได้หมดทุกตัว ชาวบ้านจึงดีใจมาก ได้แต่ขอบคุณเสือชุม และเขาจึงได้บอกกับชาวบ้านว่าเขาคือใคร เมื่อชาวบ้านรู้ความจริงว่าเขาคือเสือชุมที่มีคุณธรรม ชอบช่วยเหลือคนจนและคนที่เดือดร้อนลำบาก ทุกคนก็มีความชื่นชมยินดี และได้เลี้ยงอาหารกับเสือชุมและลูกน้อง พวกเขามีความยินดีมากที่ได้เห็นตัวจริงของเสือชุม เพราะที่ผ่านมาเคยได้ยินแต่ชื่อจากคำร่ำลือของคนอื่นมานานแล้ว ได้พบตัวจริงเสียทีจึงมีความยินดีอย่างยิ่ง หลังจากนั้นเสือชุมก็ได้ออกเดินทางต่อ ระหว่างการเดินทางนั้น กลุ่มโจรเสือชุมก็ได้พบกับเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าไปที่ไหน ถ้าเขาพบเจอคนที่เดือดร้อน เขาก็จะช่วยเหลือทุกคน แม้เขาจะปะทะกลุ่มโจรกลุ่มอื่น ไม่ว่าที่ไหนก็ไม่มีใครทำอันตรายเขาได้ เขาต่อสู้เอาชนะโจรกลุ่มนั้นได้เสมอ ลูกน้องจึงได้เชื่อมั่นและไว้วางใจในฝีมือของหัวหน้า แม้กระทั่งการเดินทางไม่ว่าจะพบเจอภูตผีปีศาจหรือสัตว์ร้าย เสือชุมก็ได้ใช้วิชาอาคมปราบมารเหล่านั้นได้เสมอ เพื่อปกป้องลูกน้องและทุกคนจนรอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้ง ต่อมาเสือชุมก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้าน แต่เขาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าที่บ้านของเขาไม่พบลูกเมียอยู่ในบ้านเลย ส่วนข้าวของก็ยังอยู่ครบ เขาแปลกใจมาก จึงสำรวจดูทุกมุม ทุกอย่างก็ไม่พบความเสียหายใดๆ จนมีชาวบ้านผู้หวังดี ฝ่ายที่จงรักภักดีกับเสือชุมได้มาบอกข่าว ว่าลูกสาวและเมียของเขาถูกโจรอีกกลุ่มหนึ่งจับตัวไป ทุกคนจึงรีบไปช่วยเหลือ แต่ก็โดนฆ่าหมด และโจรกลุ่มนั้นก็ได้เอาวัวควายของชาวบ้านไปหมดด้วยเช่นกัน เสือชุมได้ฟังดังนั้นก็โกรธแค้นเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นจึงได้สืบสาวราวเรื่องว่าโจรกลุ่มนั้นเป็นใครมาจากไหน และแล้วเขาก็ได้รู้ว่า แท้จริงแล้วโจรกลุ่มนั้น คือกลุ่มคู่อริของเขานั่นเอง เพราะโจรกลุ่มนี้เป็นโจรไม่ดี ชาวบ้านจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากเสือชุม ซึ่งเสือชุมนั้นก็ได้ช่วยเหลือมาได้ตลอด พวกโจรกลุ่มนั้นจึงได้โกรธแค้น และได้จับลูกเมียของเขาไป เมื่อรู้ความเช่นนั้น เสือชุมและลูกชายก็ได้ระดมพวกสมุนทั้งหมดออกเดินทางตามหาลูกสาวและเมียของเขา เมื่อเดินทางผ่านมาหลายวัน เขาก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ของกลุ่มโจรดังกล่าว พวกมันเอาลูกสาวและเมียของเขามาขังไว้ที่นี่ เพราะคิดว่าจะล่อเสือชุมออกมานั่นเอง พวกมันคิดจะกำจัดเสือชุมและพรรคพวกให้พ้นทาง ชาวบ้านก็รักเสือชุมกันทุกคน ถ้าไม่กำจัดเสียให้พ้นทาง ก็คงอยู่ไม่รอด แต่แล้วเสือชุมก็ได้ใช้วิชากำบังกายอีกครั้ง เพื่อเข้าไปช่วยเหลือลูกเมียของตนออกมาจากถ้ำนั้น หลังจากนั้นก็ได้ให้ลูกสมุนเข้าไปทำลายกลุ่มโจรกลุ่มนี้ด้วยความโกรธแค้น เขาจึงสั่งฆ่าทุกคนไม่ไว้ชีวิตแม้แต่คนเดียว เมื่อกลุ่มโจรถูกฆ่าตายหมด เสือชุมก็รีบรับลูกเมียและลูกสมุนออกมาจากที่นั่นทันที สมัยนั้นการเดินทางก็ยังใช้ม้าเป็นยานพาหนะ และการเดินเท้าส่วนใหญ่ แต่ตอนที่ปะทะกับกลุ่มโจร ม้าของเขาก็ถูกยิงตายหมด จึงไม่มีม้าใช้ในการเดินทางได้อีก เขาจึงได้ออกเดินทางด้วยเท้า แต่มันก็ช้ากว่าจะกลับถึงบ้าน ขณะที่เดินทางอยู่นั้น พวกตำรวจที่คอยตามล่าตัวเขา ก็ได้มาพบเขาเข้าพอดี เสือชุมจึงได้ใช้วิชากำบังตัว แต่เขาไม่สามารถใช้ได้อีก เนื่องจากว่าเขาใช้ไปมากแล้ว ทำให้กำลังเขาอ่อนแรงลง จึงไม่สามารถใช้วิชากำบังกายได้อีก เสือชุมและลูกน้องจึงถูกตำรวจจับ คราวนี้เขาโดนจำคุก เพราะเขาได้ฆ่าคนตาย ถึงแม้ว่าคนพวกนั้นจะเป็นโจรด้วยกัน แต่แล้วชาวบ้านทุกคนก็ออกมาขอความเป็นธรรมให้กับเขา เพราะเขาได้ช่วยเหลือคนมามาก และที่เขาฆ่ากลุ่มโจรกลุ่มนั้น ก็เพราะต้องการช่วยลูกเมียของตน แต่อย่างไรก็ตาม เสือชุมก็ต้องถูกคดีจำคุก ตำรวจจึงได้ปล่อยลูกเมียเขากลับไป หลังจากนั้น ดวงใจและลูกก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน หลายปีที่ดวงใจผู้เป็นแม่ต้องเลี้ยงดูลูกด้วยความยากลำบาก อีกทั้งตั้งตารอคอยสามี ว่าจะพ้นโทษกลับมาเมื่อไหร่ ชมกับชิดก็ได้คอยปลอบใจแม่มาตลอด จนแม่ก็อายุมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มแก่ตัวลง ชิดผู้เป็นลูกชายก็ทำหน้าที่แทนพ่อทุกอย่าง และเป็นเสาหลักของครอบครัว ไม่นานชิดก็ได้แต่งงาน มีครอบครัวออกไป แต่ยังคอยเฝ้าดูแลแม่และน้องสาวอยู่เช่นเดิม ส่วนชาวบ้านที่รักและหวังดีกับเสือชุมก็ยังมีน้ำใจ มาคอยช่วยเหลือแบ่งปันทุกอย่างให้กับดวงใจและลูก และนี่คือสิ่งที่เสือชุมนั้นเคยทำความดีเอาไว้ ได้ช่วยเหลือแบ่งปันให้คนอื่นมาตลอด ความดีของเขา ชาวบ้านทุกคนไม่เคยลืมเลย แม้ตัวเขาจะติดคุก แต่ทุกคนก็ยังนึกถึงเขาอยู่เสมอ และรอคอยวันที่เสือชุมกลับออกมาอีกครั้ง หลายปีต่อมา เสือชุมก็ได้พ้นโทษและกลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ได้ทำอาชีพสุจริต ไม่ได้เป็นโจรอีกแล้ว แต่ก็ยังคอยช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน เขาจะช่วยเหลือทุกคนเหมือนเดิม และได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เพราะชาวบ้านไว้วางใจและเชื่อใจในฝีมือของเสือชุม หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดี ปกป้องไม่ให้ใครมาทำร้ายคนในหมู่บ้าน ส่วนชมผู้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวก็คอยดูแลพ่อกับแม่ ช่วยเหลืองานพ่อได้ทุกอย่าง เสือชุมก็อายุมากขึ้น เขาแก่ตัวลงและเกิดล้มป่วย ดวงใจก็ได้ให้หมอชาวบ้านมารักษาดู หลายเดือนก็ไม่มีทีท่าว่าอาการจะดีขึ้นเลย ร่างกายของเขาซูบผอมทรุดโทรมลงไปทุกวัน จนมาวันหนึ่งทุกคนก็ได้พาตัวเสือชุมไปรักษาในเมือง หมอบอกว่าอาการเขาหนักมาก แล้วก็คงต้องฉีดยาเข้าเส้น และต้องรักษาดูอาการต่อไป แต่ในตอนนั้น หมอไม่สามารถฉีดเข็มเข้าไปในเนื้อของเขาได้ จึงได้ถามภรรยาว่าเป็นเพราะเหตุใด นางจึงได้บอกหมอว่า สามีนั้นมีของอยู่ในตัว ต้องให้เขาถอดวิชาออกก่อน หมอจึงจะรักษาได้ จากนั้นดวงใจก็ได้บอกให้เสือชุม ถอดของออกจากตัว หมอจึงฉีดยาและให้น้ำเกลือเขาได้ รักษาตัวอยู่นานจนอาการดีขึ้น ก็ได้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน แต่เขาก็กลายเป็นคนป่วยที่ทำอะไรไม่ได้ นอนอยู่กับบ้านไม่มีวิชาอาคมอีกต่อไป เขาจึงมอบทุกอย่างให้กับชิดลูกชายเป็นคนสืบทอดต่อไป อยู่ต่อมาไม่นาน เขาก็ได้จากทุกคนไป เหลือแต่ชื่อเสือชุมที่ทุกคนยังระลึกถึงเสมอ คนเรานั้นไม่ว่าจะเก่งกล้าสามารถมีวิชาอาคมมากแค่ไหน สุดท้ายก็หนีไม่พ้นความตายอยู่ดี เรื่องของจอมโจรคุณธรรมก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ